สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สวนมะขามของเราเองค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ กับฤดูการเก็บเกี่ยวของมะขาม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ามะขามเนี่ยเป็นผลไม้ที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งความสดใหม่นะคะ ก็จะหาได้เฉพาะฤดูกาลนี้จริง ๆ ค่ะ เราจะไปดูสวนมะขามของเรากันค่ะ ทุกคนคะมาดูตรงนี้ หู ใหญ่มาก มะขามของเรานะคะ ปลูกแบบธรรมชาติ ใช้วิธีการดูแลแบบดั้งเดิมออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะกับฤดูการเก็บเกี่ยว โออยากถามว่ามะขามที่โอถืออยู่ในมือเนี่ย คือพันธุ์อะไร ใครตอบได้คอมเมนต์มาเลยนะคะ